You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only.
ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมีทางด้านของบั๊กตัวใหม่นะครับที่แบบว่าเอามาให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปหลุดจากต่างประเทศนะครับที่แบบว่าเขาทำกันเยอะมาก สุ่มรหัสไม่มีเกลือราคา 49 บาทจะได้จริงไหม สุ่มในเว็บท่าทองโซนจดทะเบียนการค้าแล้วมาสุ่มไม่มีเกลือแจกวันละ 10 รางวัล เราจะมาสุ่ม ID มา 49 บาทมี ID ทุกช่องเลยการันตีไม่มีเกลือสุ่ม 49 บาทเลยนะครับ มาดูนะครับว่าเราจะคุ้มไหมจะได้ไหมนะครับทุกคนจะได้ ID อะไรนะครับเนาะโอ้โห พี่ได้ในส่วนของ ID หมัดโหดสุดเลย ID ขึ้นมาแล้วเชื่อมต่อเฟซได้เลยนะครับ เข้าไปเล่นเกม โอ้โห มีหมัดจริง ๆ ด้วยนะครับ ทุกคนแค่ 49 บาทเองคุ้มมาก ใครอยากสุ่มกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลย มากเลยนะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เป็น top 10 บัคตัวใหม่นะครับที่แบบว่าโคตรโกงโคตรเกรียนสามารถเก็บแต้มได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็สามารถนะครับเนาะเอาไปเกรียนเพื่อนได้เอาไปโกงได้นะครับเนาะและที่สำคัญก็คือจะไม่โดนแบนแน่นอน 100%นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนถามมานะครับว่าจะโดนแบนหรือเปล่าพี่นะครับน้องๆพี่ขอตอบได้เลยนะครับเนาะว่าไม่โดนแบนแน่นอน 100%นะครับเนาะสำหรับการทำบั๊กนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการทำบั๊กนะครับเนาะถ้าเราทำอยู่ในเกมนะครับก็จะไม่โดนแบนแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราทำนอกเกมนะครับอันนั้นนะครับจะโดนแบนแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็การทำบั๊กนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าไม่อยากให้โดนแบนนะครับเนาะก็คืออย่าใช้ไปเกรียนคนอื่นจนเกินไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับและเราจะไม่โดนแบนนะครับเนาะต่อให้บั๊กโหดแค่ไหนโกงแค่ไหนก็คือจะไม่โดนแบนแน่นอน 100%นะครับถ้าเราไปแบบว่าไม่ใช้เกรียนคนอื่นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับก็มีการแจกเพชรแบบฟรีๆด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาดูคลิปแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทละกันนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรฟรีๆนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยละกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เอนะครับที่แบบว่าแจกให้ FC ทุกคนเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนอยากได้เพชรนะครับพี่ก็จะทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆนะครับเนาะมาทุกคนเรามาเข้าบั๊กกันดีกว่านะครับก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าบั๊กแรกนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของบั๊กตัวนี้เลยนะครับเนาะเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของไฮไลท์ของบั๊กนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับบั๊กแรกนะครับก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเป็นนะครับเนาะในส่วนของด่านตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ให้มาขึ้นเครื่องดีดตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เล็งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เล็งแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็จะมาตกอยู่ทะเลประมาณนี้นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า ตกอยู่ทะเลประมาณนี้นะครับเนาะและตรงนี้นะครับสามารถแอบได้นะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าสามารถยิงออกได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ศัตรูนะครับมองเราไม่เห็นแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือเป็นบั๊กเข้าไปในตู้นะครับน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าบั๊กนี้นะครับสามารถโกงได้นะครับน้องก็หารถมา1คันนะครับรถอะไรก็ได้นะครับเนาะหามาได้เลยนะครับ1คันนะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถเข้าไปอยู่ในตู้ได้แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้นะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เราปิดเน็ตนะครับเนาะก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เราดันไปประมาณนี้นะครับแล้วก็กระโดดนะครับเนาะเราก็จะเข้ามาอยู่ในตู้นะครับและทำการเปิดเน็ตได้เลยนะครับเนาะเราก็จะอยู่ในตู้นะครับเนาะเข้าได้แต่ออกไม่ได้นะครับเนาะก็รอคนมาเปิดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเท่เลยนะครับเนาะแล้วก็บั๊กที่3นะครับเนาะสำหรับบั๊กที่3นะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะสลิงตรงนี้เลยนะครับก็ให้เราหารถมา1คันนะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับเนาะกดปิดเน็ตนะครับแล้วก็กดเปิดเน็ตได้เลยนะครับเนาะแล้วก็มันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะมันขึ้นแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับเนาะในส่วนตรงนี้เลยนะครับเนาะก็ขึ้นว่าสถานะขับรถอยู่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับมันก็จะมีแบบว่ามีพวงมาลัยแล้วก็มีเบาะนั่งประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กของเกมนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับสำหรับต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กตัวนี้เลยนะครับก็อยู่ในโหมด CC นะครับเนาะสำหรับบั๊กตัวนี้นะครับเนาะก็คือตรงนี้นะครับสามารถยิงทะลุได้นะครับทุกคนรู้หรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะไม่รู้นะครับน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าตรงนี้นะครับเนาะสามารถยิงทะลุได้นะครับให้เรานะครับหา AW หรือว่าหาปืนอะไรก็ได้นะครับมาตรงนี้นะครับเราก็สามารถยิงได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสังหารได้ด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่า damage bug นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของโซนฟรีสไตล์นะครับเนาะก็เป็นเสาไฟตรงนี้นะครับเนาะก็คือให้เรานะครับมาเติมระเบิดตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้ปาระเบิดไปจุดนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าปายังไงก็ไม่ตายนะครับเนาะเสาตรงไหนก็ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นบั๊กเกรียนๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของบั๊กที่6นะครับเนาะก็คือเราสามารถนะครับเนาะยิงฝั่งเดียวกันเองได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะให้เรามาตั้งค่าจุดนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้เรามาตั้งค่าจุดนี้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็กดไปได้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเราสามารถยิงแม้กระทั่ง ฝ่ายตัวเองได้เลยนะครับเนาะฝั่งตัวเองได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะศัตรูก็งงนะครับเนาะว่าดาวเพราะอะไรนะครับเนาะหรือว่าฝั่งเราก็งงนะครับว่าดาวเพราะอะไรนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือให้เราหาระเบิดมา1ลูกนะครับเนาะแล้วก็ให้เรานะครับปาไปได้เลยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนของเรานะครับเนาะวิ่งมาซุปได้นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า ตอนที่เพื่อนวิ่งมาซุปนะครับถ้าเพื่อนตายนะครับเนาะก็คือเราจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะจะไม่หายเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามันจะค้างประมาณเลยนะครับเนาะแล้วเราก็จะไม่ได้เกิดนะครับเลือดเราก็ไม่ลดด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับเนาะก็คือให้เราหารถมา1คันนะครับเนาะก็ให้จอดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ให้เราลงรถนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็จะเข้ามาอยู่ในจุดนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าเป็นจุดแอบที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับสามารถยิงศัตรูได้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับก็สามารถนะครับเนาะก็คือเล่นได้เลยนะครับเนาะสามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็บั๊กที่8นะครับสำหรับบั๊กที่8นะครับก็เป็นสลิงตรงหอนาฬิกานะครับเนาะก็ให้เรานะครับวิ่งขึ้นมาประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็กดสลิงกับสลับปืนพร้อมกันนะครับเนาะก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนของเรายิงนะครับเนาะมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับเนาะระหว่างขึ้นธรรมดานะครับเนาะกับขึ้นสลิงนะครับก็คือเราจะถือปืนขึ้นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของโหมด CC นะครับเนาะก็คือสำหรับโหมด CC นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าให้เราวิ่งมาจุดนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะเมื่อไอ้ดอกตกลงมาแล้วนะครับก็ให้เรานะครับเนาะประมาณนี้นะครับก็คือทำแบบนี้ได้เลยนะครับก็วิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้เรากระโดดเก็บนะครับเนาะนี่เลยนะครับเราสามารถกระโดดเก็บตรงนี้ได้นะครับเนาะและที่สำคัญก็คือปลอดภัยด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะทั้งปลอดภัยแล้วก็ได้ของด้วยนะครับก็ไม่ต่างจากเก็บด้านบนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมาปาเดียวได้นะครับเนาะโหมดนี้นะครับองค์น้องก็คือให้เรานะครับเนาะ ปาระเบิดนะครับเนาะก็คือแบบว่าปาระเบิดน้ำแข็งนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ให้เรากดปิดเน็ตนะครับเนาะก็คือเมื่อกดปิดเน็ตแล้วนะครับเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเราจะมีไอ้น้ำแข็งตรงนี้นะครับเนาะก็คือพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่เราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะโคตรสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของจุดนี้แล้วกันนะครับเนาะก็แถมให้แล้วกันนะครับเนาะก็คือสำหรับจุดนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเราสามารถนะครับเนาะก็คือวางระเบิดไว้จุดนี้ได้นะครับเนาะเราจะไม่เห็นนะครับเนาะเมื่อศัตรูมาเก็บนะครับก็จะตายทันทีเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้เราจะได้หารถมา1คันนะครับเนาะเราก็ให้ทะลุไปตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเข้าได้แต่ออกไม่ได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของจุดนี้นะครับให้เรามาขึ้นเครื่องดีดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ให้เราดีดไปได้เลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วเรานะครับก็สามารถมาแอบตรงนี้ได้นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนก็รู้ไปแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะจุดนี้สามารถแอบได้นะครับเนาะก็คือ สามารถนอนเนียนๆได้เลยนะครับไม่มีใครเห็นเราแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็วงก็ชอบจบตรงนี้ด้วยนะครับเนาะก็สามารถเก็บแต้มได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าบั๊กทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่ามีบั๊กตัวไหนอีกนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับถ้ามีบั๊กตัวไหนอัปเดตมาอีกนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของบั๊กตัวใหม่หรือว่าบั๊กตัวไหนนะครับเนาะก็บอกมาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย